เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนไม่เคยมีหิมะนะครับก็เลยอยากจะให้มีอะไรแปลกๆเป็นสีสันให้กับคนไทยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและ สร้างจุดขายให้กับหาดใหญ่ ก็เลยทำ icedome ขึ้นมา โดย ทำห้องที่เก็บอุณหภูมิได้ประมาณลบสิบห้าองศาเซลเซียส ถึงลบยี่สิบองศาเซลเซียสเราเอาน้ำแข็งมาแกะสลักและจัดเป็นปีที่สามแล้วโดยเอาช่างจีนจากฮาร์บินประเทศจีนซึ่งเป็นเจ้าแห่งการแกะสลักน้ำแข็งของโลก และมีเทศกาลน้ำแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมาแกะ โดยผมเนี่ยได้ขอความร่วมมือ ไปทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็ทางเทศบาลฮาร์บินรวมทั้ง กระทรวงวัฒนธรรมมณฑลเฮยหลงเจียงของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งฮาร์บินตั้งอยู่ในมณฑลเฮยหลงเจียง เราได้ เซ็นความร่วมมือในการช่วยเหลือในทางด้านการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมกัน แล้วเขาส่งช่างจีนมาให้เราทุกปีปีนี้เป็นปีที่สาม เดิมเนี่ยเราจัดกันที่ อาคารอาคารหลังที่หนึ่งหลังเดียว ปีที่สองเราก็ทำอาคารเพิ่มอีกหลังหนึ่ง เป็นเป็นสองหลังโดยหลังหนึ่งเป็นน้ำแข็งอีกหลังหนึ่งเป็นไม้ดอกไม้เมืองหนาวแล้วก็ในช่วง ไม่กี่เดือนก่อนนี้เราก็ปรับจากไม้เมืองหนาวเนี่ยมาเป็นหิมะก็จะเป็นหิมะบวกน้ำแข็ง ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งขึ้นนะครับโดยทั้งสองอาคารเนี่ยจำนวนเนื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรที่รวมกันเนี่ยเราจะทำเป็นอาคาร icedome หรือว่าเป็นโดมน้ำแข็งทั้งหมด ซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่ ที่สุดในโลก รองจากฮาร์บินเท่านั้น ฮาร์บินเนี่ยเขายิ่งใหญ่ไม่ไม่สามารถที่จะไปลบสถิติก็ได้แต่ของเราเนี่ย กล้าพูดได้เลยนะครับว่า icedome ของเรายิ่งใหญ่กว่าที่เกาหลีที่ทัวร์ไทยไปลงกันและผมเคยไปดูมาแล้ว ยิ่งใหญ่กว่าที่ ที่ปักกิ่ง และก็อีกหลายๆที่ในโลก icedome ของที่นี่กล้าพูดได้เลยว่าเป็น icedome ที่เดียวในอาเซียน อย่างเก่งก็มีหิมะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ของเราเป็น icedome ที่ icedome จริงๆเนื้อเนื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรเนี่ยมีชิ้นงานที่ยิ่งใหญ่มากมายมีเจ้าแม่กวนอิม มีพระพุทธมงคลมหาราช มี หงส์มังกร มี สัตว์โบราณ มี มีพระราชวังกู้กงมีสไลเดอร์ยักษ์ และอีกหลายๆอย่าง รวมทั้ง วัดพระแก้วด้วย นอกเหนือจากนั้นยังมีเขาวงกตที่เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็หาทางออกยาก และที่สำคัญครับเนื่องจากพื้นที่เยอะเหลือเกินจะต้องใช้เวลานานในการเดิน ดังนั้นปีนี้เนี่ย เสื้อหนาวที่ใช้จะต้องหนามากเป็นพิเศษ จะใช้บางๆอีกไม่ได้เพราะว่าจะต้องใช้เวลาในการอยู่ใน icedome เนี่ยมากเป็นสองเท่าของเวลาของทุกๆปีเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่เรามีความภาคภูมิใจในผลงานเป็นอย่างยิ่งสำหรับ icedome และคุ้มค่าสำหรับทุกคนที่มาเยี่ยมชมครับ
ปีนี้จะเพิ่มเวลาให้ผู้คนดูกี่นาทีอะคะ
คือจริงๆเนี่ยเราไม่ได้กำหนดเพียงแต่ว่าเขาจะอยู่ได้นานได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับผู้เข้าเข้าชม แต่ว่าเพื่อยืดเวลาในการเข้าชมให้เขาอยู่ได้นานๆเราเพิ่มความหนาของเสื้อ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเสื้อใหม่เป็นเสื้อขนาดขนาดหนาและหนัก ดังนั้นก็เชื่อว่าให้ความอบอุ่นต่อร่างกาย ได้มากกว่าปีก่อนๆแต่ที่สำคัญเนี่ย การแต่งตัวแต่งกายอย่างอื่นของผู้เข้าชมก็สำคัญด้วยถ้านุ่งกางเกงขาสั้นก็เข้าได้แป๊บเดียวเพราะทนไม่ได้ดังนั้นขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลด้วยว่าเขาจะมีความทนทานในอากาศหนาวได้แค่ไหนเป็นเรื่องของตัวเขาเองนะครับ
icedome จะเปิดให้ถึงวันไหนถึงวันไหนคะ
เราจะเปิดพรุ่งนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นวันแรก จนถึงสิ้นเดือนกันยายน แล้วก็วันที่หนึ่งตุลาก็รื้อออกแล้วก็ทำใหม่ปิดหนึ่งเดือนเพื่อปรับปรุงใหม่และลงชุดใหม่แล้วก็เปิดหนึ่งพฤศจิกายนของทุกปีครับ
เริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมง
icedome เนี่ยเปิดทั้งวันจนไปถึง สามสี่ ทุ่มของของตอนกลางคืนมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเต็มที่ครับเพราะฉะนั้นมาได้โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ
อยากให้ฝาก เชิญชวน
icedome นะครับเป็นถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของประเทศไทยอยากให้เชิญชวนเชิญเชิญชวนมาสัมผัสความเย็นสุดขั้วหัวใจกัน ว่าในในตู้เย็นใน ในช่องฟรีซที่บ้านน่ะมันหนาวขนาดไหน มาพิสูจน์กันได้ที่ icedome เพราะที่นี่นอกจากเย็นแล้วมีบรรยากาศที่ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนบรรยากาศโลกน้ำแข็งนะครับก็อยากจะให้มากันมากๆมากันทั้งครอบครัว นั่นคือสิ่งที่เทศบาลนครหาดใหญ่ต้องการก็คือต้อนรับท่านทั้งหลายกันมากๆนั่นเองครับ
อยากฝากความมั่นใจแบบว่าว่า icedome ได้เปลี่ยนแปลงไปจากปีที่ผ่านมา
คือเราเปลี่ยนทุกปี icedome เปลี่ยนทุกปีปีนี้เนี่ยเพิ่มพื้นที่ในการจัดงานขึ้นมาเป็นสองอาคารงานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเพราะฉะนั้นจะคุ้มค่าเงินของนักท่องเที่ยวและก็ยิ่งใหญ่สวยงามกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ